เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Head-Up Display ประมวลผลการขับขี่
คันนี้ครับถูกที่สุดในงาน
เพิ่มการควบคุม
ผ่อนเดือนละ 2,500
เร้าใจทุกเส้นทาง ระบบขับเคลื่อน Advanced Grip Control ที่ให้คุณปรับเปลี่ยนการขับขี่ได้เข้ากับทุกสภาวะท้องถนน อาทิโคลนทราย และหิมะเพื่อการควบคุมรถยนต์ในทุกเส้นทางอย่างราบรื่นและปลอดภัยทุกสภาพการขับขี่ ระบบเกียร์ไฟฟ้าอัตโนมัติ 6 สปีดควบคุมผ่านแถบ Electric Voice Control ที่ได้รับการ
โอ้โห เฮ้ย ข้างหลังนั่งได้นะเนี่ย แต่ไม่มีพนักพิงหลัง แต่ก็นั่งสบายสบายเลย ผมสูง 185
ระบบควบคุมการลงทางลาดชัน Hill Assist Descent Control ทำงานเมื่อขับรถลงทางลาดชันเกินกว่า 5 องศา แต่ใช้ความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยควบคุมความเร็วให้อัตโนมัติเพื่อรักษาการทรง
400,000 กว่าบาทครับ 400,000 ต้นๆ ประมาณ 420,000 ถูกนะเนี่ย มีเปิดกระจกไฟฟ้า central lock ปรับกระจกข้าง manual นะครับ เข็มไมล์ไม่มีวัดรอบนะครับ มีซีดี น่าจะเป็น MP3 ก็ได้ แอร์ก็แบบ manual ประหยัดครับ ดีอย่างเงี้ย ซ่อมง่าย ที่เก็บของเก๊ะใหญ่ เบาะนั่งสบาย เกียร์ออโต้ เดี๋ยวพาไปดูราคาครับว่าเท่าไหร่ นี่มีไฟ กระจกมองหลัง ไม่เล็กนะฮะ ไม่เล็ก ผมสูง 185 นั่งได้สบายสบาย headroom ยังมีอยู่นะครับ headroom ยังเหลือๆนะ เลื่อนเบาะอีกก็ได้ เนี่ย น่าใช้นะ ราคาประมาณ 400,000 กว่าบาท 420,000 นะครับ ผมว่าน่าใช้มากเลย แนะนำเลยรุ่นนี้นะ Suzuki ยี่ห้อ Suzuki นะครับผม ตอบโจทย์ ตอบโจทย์ นี่รุ่น Celerio ราคา 423,000 บาท เปิดหลังดู โห ข้างหลังก็ยังเก็บของได้ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เก็บของได้อีกอ่ะ ถูกที่สุดในงานแล้วครับ